ค้นหาคุณค่าตัวเอง ทุกเวลานาทีล้วนแล้วแต่เป็นชิ้นส่วนของชีวิต ที่ควรผ่านไปด้วยความปิติยินดี เมล็ดพืชพันธุ์แห่งกุศลเล็กๆน้อยๆเมื่อผ่านการเอาใจใส่ดูแล แสงแดดอ่อนๆสายฝนประพรม ดอกไม้คุณธรรมก็เบิกบาน สร้างความแจ่มใสให้แก่ทั้งตนเองและกัลยาณมิตรที่ผ่านมาพบเห็น จงมีกำลังใจปลุกเราให้ตนถามหาความงดงามในชีวิต ขอเพียงความเข้มแข็งขึ้นอีกสักนิด ทำใจยอมรับบ้าง แล้วชะตากรรมทั้งปวงจะเป็นสิ่งที่เราฟันฝ่าข้ามไปด้วยใจผ่องแผ้ว ไม่มีชีวิตใดที่ไร้ปัญหา ไม่มีทะเลใดที่ปราศจากคลื่น ขอเพียงได้สติ ได้ลืมตารับรู้และยิ้มสู้กับบทเรียนชีวิตด้วยตนเอง ปัญหาชีวิต การงาน การเรียน และกับผู้คนที่วนเวียนเข้ามาให้ขบคิด ล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบที่ท้าทาย การดำรงความวิเวก ความผุดผ่อง ท่ามกลางการเผชิญปัญหา เป็นงานหลักของชีวิต ถึงไม่ง่ายก็ใช่เกินวิสัย เมื่อตั้งใจอย่างมั่นคงที่จะอยู่เหนือความทุกข์ยากทั้งปวง ปัญหาอย่างโลกโลกนั้นไม่มีวันหลบหนี แต่การดำรงความสงบไร้ความวิตกกังวลในการเผชิญกับปัญหา เป็นสิ่งที่พึงสำรวจทบทวนตอกย้ำ เพราะนั่นคือสติปัฏฐานของชีวิต เป็นที่เดียวที่ความทุกข์ความต่ำทรามตามไปไม่ถึง ขอให้มีกำลังใจ แม้จะล้มลงไปบ้างก็ประเสริฐกว่าการจำยอมจมอยู่ในปลักแห่งความท้อแท้ไร้หวัง ถึงจะล้มลุกคลุกคลานก็ขอให้คลานไปข้างหน้า ทุกคนต้องผจญกับปัญหาที่เข้ามาสั่นคลอนชีวิตจิตใจ แต่ไม่พึงหยุดยั้งความเห็นจริงว่ามันก็ธรรมดา มีสติตั้งหลักและรู้เท่าทัน อย่าปล่อยให้ภารกิจอื่นใดทิ่มตำใจให้วุ่นวาย แต่งานการที่มุ่งทำให้สำเร็จอันเป็นความรับผิดชอบส่วนตนทั้งปวงก็ต้องสำเร็จหรือคืบหน้าไปตามเหตุอันควร ความสำเร็จในแต่ละหน คือกำลังใจที่ตนจะมอบให้แก่ตนเอง ความก้าวหน้าในการฝึกฝนตนเอง มันทำให้เรารู้สึกถึงชัยชนะ มั่นใจในการพึ่งพาตนเอง มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีหน้าผาใดชันเกินความเพียร ไม่มีภูเขาใดสูงเกินความตั้งใจ จริงอยู่ เราต่างเคยล้มเหลวในชีวิตกันมาบ้างในบางหน แต่น้ำตาแห่งความทุกข์ท้อหามีประโยชน์อันใดไม่ ความสำเร็จของชีวิตมิใช่เรื่องของอนาคตเลย หากแต่อยู่ที่จัดการกับชีวิตในแต่ละวันให้ผ่านไปด้วยความเบิกบานใจ เราจะฝันใฝ่ถึงวันใดในชีวิตอีก ในเมื่อวันนี้ก็คือชีวิต Success is in begin but becoming is not end เรียนยังไม่จบยังหางานไม่ได้ รายได้ยังไม่มี อะไรเหล่านี้ไม่ใช่ข้ออ้างเพื่อบอกปัดความรับผิดชอบในการฝึกตนเพื่อความเบิกบานใจในวันนี้เลย อริยมรรคตั้งต้นในวันที่ตนสำนึกไม่ใช่วันที่รับปริญญา ความเอื้อเฟื้อมิได้บังเกิดขึ้นในวันเงินเดือนออก แต่ทุกๆวันเวลาที่ความกรุณาเป็นจริงขึ้นมาในจิตใจ ความดีงามน้อยใหญ่ต้องโปรยปลายอยู่ร่ำไป คิดเสียว่าสาดแสงอันอบอุ่นกระจายออกไปในสังคมรอบตัว จริงอยู่ที่ปุถุชนทั้งหลายนั้นยากยิ่งที่จะไม่เลือกที่รักมักที่ชังโดยสิ้นเชิง แต่เราย่อมสามารถพัฒนาไปสู่กรุณาอันไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณนั้นได้ ดวงตะวันมิได้ส่องแสงเพื่อต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง แต่เพื่อความเริงร่าของทั้งโลกกว้าง ชนเหล่าใดผู้มีความรักและความเสียสละประจำใจ ก็จักเป็นผู้ให้ได้ในทุกแห่งหน การช่วยเหลือคือการแบ่งปันที่งดงามยิ่งนัก ความเรียบง่ายด้วยการกินอยู่แต่เพียงพอดีเป็นศีลอันสูงส่ง การเสียสละส่วนเกินของชีวิตเป็นการอุทิศที่ยอดยิ่ง เป็นการให้ที่ไร้รูปแบบ แม้ไม่มีใครรับรู้แต่เรารู้เราเห็น สิ่งเหล่านี้มีความหมายมากมายต่อการสร้างศรัทธาต่อตนเอง อันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับคนยุคนี้ การลดละเลิกส่วนเกิน เป็นการแบ่งปันที่มองไม่เห็น การได้เสียสละอะไรสักเล็กน้อยเป็นปิติยินดีในหัวใจของมนุษย์เราเสมอ แล้วยายเราจะไม่ฝึกฝนให้เป็นนิสัย กลายเป็นความปรีเปรมที่ยิ่งใหญ่เล่า ความดีแม้เล็กน้อยที่ไม่มีใครอื่นรู้เห็น แต่ก็เป็นบารมีที่ทำให้ตนได้เบิกบานใจ สามารถชื่นชมตนเองได้ หากว่าความริษยาหนึ่งผุดขึ้นมาเผาใจ เรามีสติว่องไวและดับได้โดยเร็วพลันด้วยฝีไม้ลายมือตน นี่ก็เป็นประสบการณ์แห่งชัยชนะแล้ว มิใหญ่ที่ใครจะรับรู้ด้วยเลย